นี่หิวข้าววะเนาะ
เอาจริงว่ามันหิวข้าวหรอกมันพอกระเทือน
บางอันเขายอมกินเนี่ย
บ่
อืม ดันเบิดไง
หึ เอาแบบนั้นบ่
อืม
บ้านผมก็ ยอมอยู่แต่ยอมเป็นบางอย่าง แต่ขออนุญาตเพราะว่าอืม ข้อที่ว่าอ้ายเกลี่ยขาผมแล้วบอกว่าอ้ายกินบ่ไหวแล้วขอ นำต่อแล้วกัน อย่าว่าผมนะ
บ่
อืม อืม เอาคำนี้ละ
แม่งเบิดดี
เอาคำนี้ละ
แนวเข้ามานะ
เออยังเอาให้ไกลกัน
มันขึ้นหนาหน่อยก็อายเถอะวะไอ้ขึ้นหนาใหญ่แล้วยุ่งหนา
อืม ไม่ได้ก็
เสียเปรียบกูถอยออกได้บ่โอ้ยถอยออกเลยเนาะแม่เนาะ
เออเอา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 
เออ บ่ตัดเด้นี่
ขออนุญาตขออนุญาต
เลี้ยวๆเด้นี่
เออขออนุญาตขออนุญาตได้
ไว้สิไม่อายมันหนาใหญ่กว่ากัน
ขออนุญาตครับไอ้เอา
ถอย
เออ
เออหน้าซ้ำกันโว้ยถอยยังไง
เออ เอาใกล้ๆกัน
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ มาพี่น้องครับวันนี้ได้ก้อยมาตอนน้องทรายจากกวางพี่น้องจากหือไม่อะไรบ้านี่ พวกอะไรมีปัญหา
ใจเย็นนะปกติปกติ
เอาพี่น้องครับวันนี้
สามารถควบคุมได้
วันนี้น้องทรายมาหาครับจากกวางพากินนะพี่น้องเนาะ กะคือนอนกันที่โดนแล้ววันนี้เพิ่นใน เวลา สมควรเพิ่นนั่นละ ว่างแล้วกะมาหากันพี่น้องมายามยามถามข่าวกันว่าสบายดีบ่เอาพี่น้องก่อนอื่นกะลาบก้อย ใส่กันโหลดมา
เอา
ไปพี่น้อง
เอาเลยครับพี่น้องครับ
บอกอะไรอย่าทางมาจวดกันแก่ข้าวกัน
เอาเลยบ่ครับไปเอา
ของแท้พี่น้อง
ของแท้เอา
ขออนุญาตจวดได้พี่น้องเด้อ
จวด อืม มันคือจังไฟใหม่ลงใส่ไหมครับ
แต่ก็กิน
ครับ สุดยอด
ของของมันคู่กัน
แก่ข้าว
มาพี่น้องลุยครับ
มามามาลุยพี่น้องมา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 
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เด้อพี่น้อง
อืม
ของ
มันลาบไปกินลาบยโส
ไอ้กินจะแซ่บเนาะ
ครับ
อืม
ด้วยผมด้วยกัน จอคือกันนะ
อืม
โอ้แซ่บเนาะ ในการนะ
เอาครับมา นี่
อืม
พี่น้อง นี่
ในการ
บ่เนี่ย
อืม
จะเบิ่งกันนะครับนะ
ของแซ่บเว้ย มาแต่จุ่มหนึ่งเหมือนเนี่ยบอกเขามาหา โทรหาว่าเนี่ยมาเศร้าโทรมาว่าเอ้าอายุใส่ รออยู่เพื่อน
ครับ
น้องโยรีสอร์ทขางไอ้เอากูบอกมา
ที่พักข้างๆบ้านเพิ่นครับ
เพื่อนกับบักไล่ของหนึ่ง
เขาบ่ถือ
มึงบอกบอกก่อนแล้ว
เขาเขาบ่ถือครับ
อืม
เจ้าของห้องพักเพิ่นว่าเพิ่นคือขี่โป้นไหวโป้นมาคือยังบ่เข้าห้องพักจักเที่ยว่าซั่น
อืม
<laughs>
เพิ่นฮู้จักเบิดแถวนี่
รู้จักอ้ายบ่ครับ
อืมเป็นหนี้เท่าไหร่ <laughs> บ่เลยพี่น้อง
<chuckles> เออเล่นครับเนาะเล่น
อืม
อืม
ไปเส้นเท่าไหร่
เห็นเหล้า
อืม รู้จักเบิด
<laughs> เห็นเหล้าอ้ายชาย
อืม
อ้ายชายไปเซ็นเหล้าหลาย <chuckles> เพิ่นก็เลยรู้จักเบิด
อืม
<chuckles>
แม่น
อืม บ่ไกลจากตัวอำเภอเนาะครับ อำเภอของอ้าย
หาโล
ครับแต่เช้าก็มีตลาด ตลาดที่ที่แต่แต่เช้าเนาะมื้อเช้าผมไปเดินแล้วก็โอ้โฮ กับข้าวกับน้ำทาง
ไปย่างมานั่นบ่
อ่า ครับบัวขาว
อืม
อ่ากุฉินารายณ์เนาะ หลายครับมื้อเช้านี่ไปย่างมาแล้ว เทิงอาหารบ้านบ้านเรานำนะครับ
เฮ็ด ก้อยเฮ็ดจุซอยกันพี่น้อง
อืม
สู้กันกิน
อ้ายเพิ่นว่าเพิ่นไปแต่เช้าพู้นคือกันเดะ แต่ว่าไปสวนทางกันเด้อเดะอยู่คนละหม้องแต่ว่าสวนทางกัน
เพิ่นกลับมาแล้วเพิ่นโทรหาผม
<chuckles>
เพิ่นกลับมาผมอยู่ตลาดบัดนี้
ครับ
อืม
อืม <chuckles>
เป็นคนดีอะ อยู่มอๆแม่ๆ
<chuckles>
คบได้ ตากวาง
ครับอ้าย
แต่ยืมเงินบ่ได้ <laughs> บ่เรื่องยืมเงินน่ะบ่คุยกันเพิ่นว่า
<chuckles> มันบ่มีให้ยืมนี่อ้าย <chuckles> บ่มีให้ยืมครับ
<laughs>
<chuckles> จักสิคุยจั่งใด เออ
ก็เลยมาถามยืมเงินเพิ่นเพิ่นว่าบ่มี
<laughs>
เพิ่นมาบอกรับสิยืมอยู่
อืม <chuckles>
อยู่ซื้อเราดอก
บอกหวัดดีครับอ้าย ผม จักเบิ่ง ขออนุญาตยืมเงินแหน่
<laughs>
อือ อ้ายผมผมมาถูกบ้านบ่ <laughs> ผมมาถูกบ้านบ่ ผมมาบ่ถูกบ้านผมขออนุญาตกลับก่อน <laughs> เนาะพี่น้องบางทีก็เว้านัวหัวม่วนกันนะครับกับ
มาเว้าด้วยหัวม่วน
ครับ
น้องบ่ว่ากินแซ่บดอกกินแล้วมันกินได้อยู่แต่ว่าอยากให้พี่น้องเห็นแบบภาพที่ว่า
ครับ ครับ ครับ
นอกจากการกินน่ะ
ครับ
เรายังสร้างรอยยิ้มให้พี่น้องเพิ่นหลายๆด้าน
แม่นครับ
บ่จำเป็นต้องด้านเดียวนะพี่น้อง
ครับ อันนี้ก็คือ อ่า อ่า อีกด้านหนึ่งนะครับ ที่สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มนะครับ ให้กับพี่น้องได้เห็นนะครับ ในรูปแบบของของคนบ้านเฮานะครับไก่การไปมาหาสู่กัน การเยี่ยมยามถามข่าวกันนะครับกับข้าวกับน้ำนะครับบ่ต้องหลายก็ได้นะครับขอแค่พ้อหน้ากันก็ได้กับข้าวกับน้ำแซ่บๆนี่ก็
แม่น
เพียงพอแล้วนะครับ พี่น้องครับ
เพิ่นมาเป็นครอบครัวเด้นี่
<chuckles>
น้องลุงน้องสตางค์
ครับ
มาเบิด
ครับมาทั้งครอบครัวครับ
เป็นคนรักครอบครัวคือผมนี่ล่ะ
ครับ
คนคือกันยังไม่พอกันพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสนี่กระเตงลูกกระเตงเมียไปนำ
บ้าน
นี่มันเป็นความสุข
<chuckles> ครับอ้าย <chuckles>
ความสุข ที่ดีพี่น้อง
มามาข้างบ้านก็โอ้เพิ่นปลูกผักปลูกผักเลี้ยง
ผม ย่างเบิ่ง
เลี้ยงควายเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงปลานะครับเป็นอ่าวิถีบ้านๆเฮาสามารถอยู่ได้บ่บ่ต้องออกไปซื้อผักตั้งแต่มาต้อนรับกันเนี่ยก็โอ้ผักก็เบิดเท่านั้น
<laughs> เหมือน กระปุกพังเนาะ
โอ้เต็มเลยพี่น้องเอาเอาขออนุญาตสดเลยเด้อบัดนี้อืม
คนเพิ่นมากอะ
อืม
เตรียมของไว้เพิ่น
อืมอ้ายเพิ่นเตรียมมาให้เบิดเด้อพี่น้องเนี่ยอืม
เตรียมเบิ่นเนาะบ่เสียหายเด้
อืมลาบก้อย
เพิ่น
ก้อยผมก็เป็นคนเฮ็ดให้เพิ่นชิมเบิ่งพี่น้อง
รับยโสเสียพี่น้อง
อืมมักเค็มก็เติมไปมักขมก็เติมไป
ผู้ใดเห็นไปยโสนี่แวะโลดแซ่บอยู่
ลาบยโสมีกี่สาขาเพิ่นว่า
หลาย
<laughs>
หลายพี่น้อง
อืมลาบยโสอย่าว่าลาบยโสเลยอ้ายลาบกาฬสินธุ์ก็บ่ธรรมดา
แซ่บคือกัน
ขอสิบอกอย่างหนึ่งลาบกาฬสินธุ์ไปดังทางจังหวัดนครนายก
บ่
ผมสิบอกให้
แล้วแต่ผู้มัก
เอาอีหลีอืมเอา
มันย่องกินบ่เนาะ
ไม่อีหลีลาบกาฬสินธุ์ดังนครนายก
เด็กน้อยคุมื้อนี้มันย่องกินเด้เห็นผู้เฒ่าเฮ็ดให้กินจั่งแซ่บ
บ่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 หยังบ่หยังเออ
อืม
หม้องผมอยู่นี่ลาบกาฬสินธุ์ดัง
ฮ้วย
แม่น
เพิ่นนี่
ลาบกาฬสินธุ์ใหญ่อีหลี
เพิ่นนี่หิวข้าวบ่เนาะ
เอาจริงๆว่ามันหิวข้าวหรอกมันพอกระเทือน
บ่
อืมมันคงสิบ่ทันใจมันมันนั่นอืมทำเนี่ย
อืม
เอา
เพิ่นกินทำหน่อยอืม
ก็คือบ่เท่าไหร่นะ
บางอันเขายอมกินเด้
บ่
อืมดันเบิดง่าย
หือเอาแบบนั้นบ่
อืม
บ้านผมก็ยอมอยู่แต่ยอมเป็นบางอย่างแต่ขออนุญาตเพราะว่าอืมข้อที่ว่าอ้ายเกลี่ยขาผมแล้วบอกว่าอ้ายกินบ่ไหวแล้วข้อยก็นำต่อแล้วกันอย่าว่าผมนะ
บ่
อืมอืมเอาคำนี้ล่ะ
แม่งเบิดอีหลี
เอาคำนี้ล่ะ
มันอยู่ไว้ไสวะ
<laughs> โอ้ยแต่นายเนาะชีวิตพวกเขานี่เนาะแต่นายเนาะ
บ่แม่นดอกชีวิตอ้ายนี่มันเหลือส่ำนี้
บ่
นี่ชีวิตอ้ายมันเหลือส่ำนี้นี่
มีบ่ไม่ได้ทำนี่บ่
โอ้ไปบ่ครับ
เอา พี่น้องครับเมนูแซ่บๆนะครับที่ไอ้เพิ่นเฮ็ดมาฝากนะครับ
ปิดคลิปให้นำ
เว้านัวหัวม่วนกันนำนะครับแล้วก็เมนูแซ่บๆแบบนี้นะครับบ้านเฮาเอามาต้อนรับกันนะครับมื้อนี้จ่ากวางก็มีโอกาสมาหาไอ้เพิ่นนำนะครับบ่บ่ปิดหรอกครับขอ
ปิดเลย
ขออนุญาตขออนุญาตนะ
ปิดให้แน่
ว่า
ปิดนะเบิดเท่านี้มันหยัง
โอ้ โหมันสิบ่แล้วจังเดียวบ่แล้วหรอกขอเบิ่งแล้วโอ้ขอท้ายบ่แล้วหรอกเบิ่งนี่เอาเอาเอาไอ้ดำตะบัด
<laughs> เอาอายุมันคนยืนพี่น้องขอบคุณครับผมขอบคุณครับ